Loko lang, loko lang. Pag-chance ka, paliit. Tawa. Tawa, loko lang. Kaya, wala na, kaya na, kayo. Ah, muna ba tayo, no? Muna ba tayo, Cynthia? Pag-chance ka, paliit. Sige. Timing, timing. Una, tatlo ka. Sige, una, tatlo. Ha! Sige! Sige, okay! Balong! Balong! Tanawa! Tanawa! Tanawa dong! Tanawa dong! Tanawa! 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 Tanawa dong! Tanawa! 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 Ya! Ya! Tanawa! Tanawa! Hey! Ya! Ya! Tanawa! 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 Ya! Sige na! Tanawa! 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 Sige na! Diyan sa, diyan sa!
ใส่แมสด้วยพยายามไปไหนใส่แมสเพราะว่ากล้องมันออก
Hawakan mo, Noy. Hawakan mo, Noy. Noy, alalay, Noy. Baba, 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 baba. Alalay. Okay, okay.
สุดยอดจริงๆขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว โอ้โห บรรยากาศเดอะบาซ่าเธียเตอร์รัชดาภิเษกนี้ต้องบอกครับว่าขนลุกจริงๆครับเกมพลิกไปพลิกมาแต่สุดท้ายครับฟังการป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับซุปเปอร์ไลท์เวท ดับเบิลยู บี เอ เชียครับผลปรากฏว่าคู่ที่สองวันนี้ครับเป็นมุมแดงแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินชนะน็อกเอาท์ยกที่สอง สองนาทีสามวินาที สกิล และยินดีด้วยนะครับในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับโปรโมเตอร์มวยโลกแห่ง ที แอล Boxing Promotion คุณทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์และโปรโมเตอร์นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์รวมถึงคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับร่วมคาดเข็มขัดและแสดงความยินดีกับแชมป์ของเราด้วยครั้งนึงครับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน เอาครอบครัวครอบครัวยินดีด้วยสะดวกขึ้นมาแสดงความยินดีมาเลยยินดีด้วยนะครับโอ้โหและนี่ครับ ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของ ที แอล Boxing Promotion นะครับผู้สนับสนุนและผู้อยู่เบื้องหลังและแน่นอนครับว่าการไต่บัลลังก์แชมป์โลกของแสงอาทิตย์เกิดขึ้นแน่นอนวันนี้ต้องบอกครับหัวใจ สู้จริงๆครับจังหวะเกือบไปครับและผมเชื่อแฟนหมัดมวยที่ดูอยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่นี่ใจตุ้มๆต่อมๆครับเอลโมเทรยาวันนี้ก็มาดีจริงๆครับทำให้ทางฝั่งของแสงอาทิตย์วันนี้ก็เลือดตาแทบเลยครับเสียเลือดแต่ป้องกันแชมป์ได้นะครับสุดยอดปรบมืออีกครั้งหนึ่งแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน และในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยครับกับ Little Well ผู้ผลิตจำหน่ายพานเงินพานทองโดยคุณเพ็ญศรีติยะพงศ์พิทักษ์นะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ และก็รวมไปถึงเชิญเที่ยวชมตลาดน้ำอัมพวาและสถานที่น่าเที่ยวในจังหวัดสมุทรสงครามครับโดยคุณรัชนีเจอุ้มเพิ่มพูนพาณิชย์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีอัมพวานะครับและก็ต้องขอบคุณกับบริษัท ซี ที Transport สองศูนย์หนึ่งสอง ครับจำหน่ายเหล็กทุกชนิด และรถเทรลเลอร์ รถเครนใหญ่จำนวนมากเลยครับ มีไว้บริการท่านครบวงจรโดยเจอุ้มและโกตองนะครับ และขอบคุณกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเพิ่มพูนพาณิชย์โลหะกิจ สาขาสงขลาครับ นาโคกสมุทรสาคร และสาขาสัตหีบโดยเจอุ้มและโกตองครับ และนี่คือความมันของ The Fighter World Boxing นะครับ ยินดีด้วยกับแสงอาทิตย์ ลูกทรายกองดินประเทศไทย เราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมา มันกันต่อไทยสจเปียกอุทัยประเดิม การชกมวยสากลครั้งแรกกับ The Fighter World Boxing